สิลบให้เกียงดินเนื้อนี้ จะลืมให้สิ้นไปจากใจ และนับแต่นี้เป็นต้นไป จะสวยขึ้นแทนเป็นแฟนเก่า และเคยเสียใจโอ้ยซึมเศร้า เขาบ่เอาจนหน้าลา และย้อนมันทิ่มเข้าป่า เสียเวลาเพิ่นสิเอ่ย โอ้ยพอแล้ว บ่หำฮอน โอ้ยแน่นอน โอ้ยนอ โอ้ยนา เดใจเอ่ย พร้อมจบ ลบจากเคยเป็นแฟน สิกอดแฟนแฟน แค่ผู้ชายบ่เอา ขึ้นแท่นเป็นตำแหน่งแฟนเก่า ลืมเขา ลืมเรื่องเศร้าผ่านมา แค่จบ ลบจากเคยเสียใจ สิบ่ห้ามให้ ให้มันเสียเวลา เศร้าบ่โดน น้องสิโอนเข้ามา จะสวยไปหน้า ให้มาอ่อนสอน ไปหาฟ้อนฟังลำม่องม่วน ไปหาฟ้อนฟังลำม่องม่วน ให้มันสุขเกินร้อน ให้มันสุขเกินร้อน นี่พอแล้วผ่านเลย ของเก่าเอ้ย ว่าเอ้ย โอ้ เอาเสลิงใจก็ยังมาโดดกระบุญส่วนพอแล้ว เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไป งามน้องจะสวยเป็นอะไร ความรักมันไม่โอเค ก่อนนี้จะเรียกไม่หนักหัวใจ จะเดินเชิดมีสไตล์ จะเดินเชิดมีสไตล์ ลบไอ้แต่ใจอยากจะเพียงคนเดียว โซดาดินน้ำลายมันเมื่อย โซดาดินน้ำลายมันเมื่อย หลอกตัวเองอยู่เรื่อย หลอกตัวเองอยู่เรื่อย พอหูแก่ใจ ว่าแล้วได้ แล้วได้ที่อยากยังทางเดินไปเผชิญกับสิ่งที่เรื่องโซโซเคีย ขึ้นแทนเป็นตำแห แฟนเก่า ถึงบ่มีเขาก็บ่แคร์สักแล้ว ถูกใจไม่เบื่อซะแล้ว เลิกแล้วพอแล้ว แฟนเก่าเช่นเราไม่ตาย ไปซะอ้ายไปดีเด้อพี่ ไปซะอ้ายไปดีเด้อพี่ น้องสิยืนมองพี่ น้องสิยืนมองพี่ ในวันที่สนใจ ตำแหน่งต่อไปละถึงเป็นแฟนเก่า เพียงยิ้มเบาๆ โอเคเด้อ
ตอนนี้ก็ยังคณะกรรมการยังไม่พร้อมที่จะขึ้นเวทีนะครับ ยังบ่ทันเห็นเข้ามา เชิญหลังเวทีได้เลยนะครับ พี่มนต์ ตอนนี้หมดหรือยังกับสบู่
อิงออน
สบู่สมุนไพรอิงออน พี่น้องผู้ใดอยากได้ยกมือเด้อนะ อยู่ที่ทางบูธงานของเรานะครับ ตอนนี้พี่โดมเหลืออยู่ไหม
จ้ะ
ยังเหลืออยู่นะครับ พี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจเด้อ เซตนี้กับผู้ให้การสนับสนุนก็เป็นสบู่สมุนไพรแท้ สบู่สมุนไพรอิงออน อ่ะ เอาอีกจักเพลงหนึ่งก็แล้วกัน องค์หญิงไหวไหมลูก ไหวไหม
ไหว
ไหวไหม ไหว ไหวอยู่แล้ว
อุ๋งอิ๋งก็ไหวอยู่แล้ว
ไหวอยู่แล้วอะ
ไหวบู มีหยังก่อว่าหยังก่อ เอา ขอฟังเพลงนี้ เพลงกันมาส่วนทางนี้ อาจารย์ขอคอยทางที่นางรองก็แล้วกัน
ส่วนอันนี้ต้องนางรอง
ใช่ เดี๋ยวฟังเพลงนี้แล้ว เรียนเชิญคณะกรรมการนะครับ
ครับผม เรียนเชิญเลยนะครับ
จ้า อีกหนึ่งเพลงนะครับ หลังจากนั้นจะได้เรียนเชิญคณะกรรมการขึ้นสู่บนเวทีนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิลงไปตลาดเด้ แม่น ทีนี้จบผลงานเพลงนี้ครับ ฝากพิเศษสุดสำหรับพี่น้องทางอำเภอนางรอง ทางประคำ ทางเสิงสาง
ครับผม
ทางละหานทราย และแฟนเพลงพี่น้องทุกๆ ท่านครับ
แล้วก็ส่งความสุขไปที่ต่างประเทศที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย
รสข้าวขาหมู
ครับผม
นี่พ่อมอดก็ซื้อมาให้กินประจำ
โอ้
ข้าวขาหมูนางรองนี่แซ่บแซ่บอีหลีเด้
ขึ้นชื่อลือนามเลย
ขึ้นชื่อลือนามนะครับ ครับ เพราะฉะนั้น